คลิปนี้ห้ามพลาดครับ พามาชมกระบะหน้าใหม่นะโฉมใหม่เป็นหน้าหมูป่า เป็นรถปีใหม่ทั้งคู่นะสำหรับใครที่กำลังมองหาไม่ว่าจะเป็นตัวแคปหรือว่า 4 ประตูเป็นเกียร์ manual ทั้ง 2 คันเลยนะผมคัดมาให้พี่ๆแล้วเป็นสภาพแรกรับทั้งคู่ยังไม่ได้ปรับสภาพไม่ได้เก็บงาน ใครกำลังตามหาอยู่สีดำแบบนี้ หรือสนใจรายละเอียดเพิ่มเติม ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือ2ทุกท่านด้วยนะ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วในช่องท็อปรถกระบะมือ2นะครับ วันนี้ผมพามาชมกระบะแพ็คคู่กันสีดำดุดันแบบนี้ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับผมมีมาให้เลือกนะ คัดมาให้แล้ว 2 คันนี้ราคาคุ้มแน่นอนคันนี้เป็น Revo 2.4 ตัว E ตัว Mid ทั้งคู่ขออภัย เป็นตัว Mid ทั้งคู่เป็นโฉมหน้าใหม่นะครับเป็นตัวรองท็อปทั้งคู่นะคันแรกเลยเดี๋ยวมาดูคันแรกคันนี้เป็นตัว 4 ประตูเกียร์ manual 2.4 ตัว Mid ปี 2020 นะคันนี้ได้เป็นโฉมใหม่แล้วหน้าหมูป่าแบบนี้ ปี 2020 และที่สำคัญคันนี้นะ ราคาดีประหยัดจากป้ายแดงไปแล้วหลายแสนบาทเลย ราคา 589,000 คันนี้ฟรีดาวน์ตกผ่อน 10,000 บาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญาได้อะไรเดี๋ยวผมพารับชมกันสำหรับตัวนี้นะ ไฟหน้าโฉมไฟหน้าก็คือเหมือนกันเลยทั้งคู่นะครับแต่แตกต่างในส่วนของกระจังด้านหน้านะครับ ตัวนั้นนะครับปี 22 จะได้กระจังด้านหน้าโครเมียมครับนะมีไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็นแบบ LED เหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับได้ล้อแม็กนะครับ two-tone ปัดเงาขนาด 18 นิ้วนะครับคันนี้เป็นยางปี 2024 เลยยางใหม่นะครับและดูสภาพช่วงลงช่วงล่าง body เดิมๆรับประกันโครงสร้างทั้งคู่นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้แน่นอน กระจกข้างปรับพับไฟฟ้าทั้งคู่ได้มาเป็นสีโครเมียมเหมือนกันนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยว LED มาให้ในตัว มือเปิดได้มาเป็นสีโครเมียมนะครับติดตั้งบันไดมาแล้วเดี๋ยวล้างสปาขัดเคลือบสีก่อนส่งมอบนะครับกระจกนะครับแท้เดิมทุกบานตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบชัดเจน มาดูในส่วนของภายในตัวนี้ ถ้าสำหรับตัวนี้นะโฉมปี 2020 ตัวมิดเขาจะได้มาเป็นเบาะผ้า และดูสภาพตัวเบาะก็ยังดีนะครับตัวเบาะนะครับไม่มีรอยแบบว่าฉีกโค้งฉีกขาดนะครับเดินด้วยตะเข็บขาวแบบนี้พวงมาลัย multi นะครับตัวนี้นะพวงมาลัย multifunction นะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ 130,000 โลแล้วผมขออนุญาตพาพี่ๆรับชมภายในคันนี้สักหน่อยนะครับเลขไมล์130,000 โลเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้พี่ๆรับชมเลยนี่นะครับตัวนี้เดิมทีนะสำหรับตัวมิดเขาก็จะมีในส่วนของจอกล้องถอยแล้วเดิมๆจากโรงงานนะแต่ตัวนี้เขาติดตั้งจอ Android มาให้เพิ่มนะอาจจะอยากดู YouTube ได้นะครับตัวนี้ก็สามารถจัดได้หมดนะครับเลขไมล์130,000 โลครับพวงมาลัยหุ้มหนังเรียบร้อย ตัวนี้ก็มีกล้องถอยแล้วนะครับผมขออนุญาตให้พี่ๆดูกล้องถอยนะครับนี่กล้องถอยเส้นกะระยะด้านท้ายมีมาครบนะตัวนี้นะครับตัวเกียร์ได้มาเป็นเกียร์ manual เดี๋ยวเราแก้ไขให้นะเก็บงานให้นะไม่ต้องห่วงเป็นรถแรกเข้าทั้งคู่นะครับมีกล่อง cool box ทั้งคู่ครับนะตัวนี้ด้านในเก็บความเย็นได้สำเนาทุกอย่างเอกสารอยู่ครบนะคันนี้ก็ราคาคุ้ม 589,000 ฟรีดาวน์ตกผ่อนหมื่นเดียวตลอดอายุสัญญา ด้านบนหลังคานะครับสภาพดีไม่มีแบบว่ารอยยงรอยยันนะครับคันนี้แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับมีโหมดการขับขี่ให้2โหมดเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco โหมด Power นะครับกุญแจนะครับเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้เลย สามารถส่งเสียงผ่านกุญแจได้ กระจกไฟฟ้าแล้วเหมือนกันครับนะนี่ออโต้บานคนขับนะอาจจะไปแวบไวๆหน่อยนะเพราะผมมีให้พี่ๆดูทั้ง2คันนะครับดูรายละเอียดตัวรถตรงไหนเพิ่มเติมดูให้จบนะครับด้านนี้นะครับ เบาะนะครับแถวหลังเป็นเบาะผ้า3หมอนเหมือนกันมีที่วางแก้วน้ำให้2ตำแหน่งตัวเบาะสภาพดีเลยไม่มีฉีกขาดโครงสร้างเดิมครับเม็ดอาร์คทุกอย่างเดิมนะครับรับประกันโครงสร้างการันตีให้ตรวจสอบพบเจอภายหลังนะครับว่าชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้เรายินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับด้านนี้ลูกกระบะเดิมๆนะครับโครงสร้างเดิมๆกระบะเดิมสีเดิมครับตัวนี้เดี๋ยวติดตั้ง ในส่วนของสติ๊กเกอร์ Superflex ให้นะตัวนี้จะเป็นคำว่า Prerunner Superflex เหมือนกันนะเดี๋ยวเราติดตั้งให้นะไม่ต้องห่วงเป็นรถแรกเข้านะด้านหลังนะครับสำหรับตัวโฉมนี้แล้วเป็นไฟท้ายแบบ LED เลข 3 แบบนี้เลยนะมาดูในส่วนของแม็กไลเนอร์ด้านท้ายกันนะแม็กไลเนอร์ด้านท้ายนะครับตัวนี้ก็บอกเลยว่าไม่มีบรรทุกหนักนะครับสภาพดีๆเลยนะสภาพดีนะครับไฟท้ายเดิมนะครับคันนี้นะครับแล้วก็ sealer ด้านนี้นะครับเดิมๆนะครับลูกกระบะเดิมๆฝาท้ายนะครับไม่มีการทำสีมานะสภาพดีมากนะครับด้านนี้เหมือนกันให้ดูเหลี่ยมสันเหลี่ยมมุมตัวรถนะครับนี่คันนี้เป็น4ประตูเกียร์ manual นะครับ589,000ฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นเดียวนะครับแล้วดูด้านนี้คันนี้ไฮไลท์เลยคันนี้ไมล์น้อยเป็นรถปี 2022 มาดูกันคันนี้เป็น Revo 2.4 ตัวมิดปี 2022 ไมล์ 39,000 ครับคันนี้โฉมหน้าเหมือนกันนะอันนี้ก็คือเข้าใหม่สดๆร้อนๆกว่าคันนี้เลยนะยังไม่ได้ล้างไม่ได้สปาไม่ได้ขัดเคลือบสีเลยนะคันนี้โฉมหน้าเหมือนกันนะแตกต่างกันในส่วนของกระจังด้านหน้านะครับแล้วก็ตัวนี้ นะครับติดตั้งในส่วนของโป่งซุ้มล้อมาให้แล้วนี่สวยมากนะโป่งซุ้มล้อตัวนี้ล้อแม็กนะครับ นะล้อแม็กอลลอยสีเทาดำขนาด 17 นิ้วนะครับคันนี้เป็นยางเดิมติดรถมาดันลอปปี 2022 เดี๋ยวเราดูแลให้นะครับตัวนี้ก็มีสติ๊กเกอร์ครบเป็นช่วงล่าง Superflex ทั้งคู่ทั้ง2คันนะครับช่วงล่าง Superflex นะครับมือเปิดโครเมียมเหมือนกันแล้วดูคันนี้บอกเลยว่าคันนี้เขาจะได้ภายในนะครับสำหรับโฉมปี 22 เป็นเบาะหนังแล้วนะครับปรับไฟฟ้าคนขับนะตัวเบาะเดี๋ยวเราซักแล้วก็อันไหนที่มันแบบมีรอยฉีกโค้งฉีกขาดรอยปีอะไรเงี้ยเราก็หุ้มให้ใหม่นะครับแล้วก็ล้างทำความสะอาดภายนอกภายในอบโอโซนสปาให้ใหม่หมดนะครับคันนี้เลขไมล์น้อยจริงนะครับ 39,000นะครับไมล์ 39,000ครับนะเดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดู นี่เดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้พี่ๆรับชมเลขไมล์ 39,000นะตัวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนแบตให้เลยแบตน่าจะอ่อนนิดนึงนะแต่นี้สตาร์ทติดปกตินะครับอาจจะดูอ่อนๆนะตัวนี้ก็ติดตั้งนะครับในส่วนของจอเดิมโรงงานมีมาครบแล้วนะจอเดิมโรงงานนะตัวนี้ก็จะมีกล้องหลังให้แล้วนะครับแล้วก็เส้นกะระยะด้านท้ายมีมาให้ครบเลยนะตัวเกียร์เป็นเกียร์ manual 6 speed แอร์เย็นเพลงเพราะใช้งานตามปกตินะครับกล่อง cool box มีมาเหมือนกันนะครับด้านบนหลังคาสภาพดีนะครับแล้วก็ที่วางพักแขนเขาจะได้มาเป็นหนังนะครับมีโหมดการขับขี่ให้ไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco โหมด power นะครับนะกุญแจนะครับเป็นเหมือนกันเลยนะครับเป็นกุญแจรีโมทนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะครับคันนี้นะราคาดีคันนี้เปิดให้เลย 549,000 คันนี้ฟรีดาวตกผ่อนเดือนละ 9,000 กว่าบาทนะครับ ถูกกว่าประมาณ 1,100 นะครับประมาณ 800อ่ะผ่อนถูกกว่าประมาณ 800 กว่าบาทนะถูกกว่าคันเมื่อกี้ประมาณ 800 กว่าบาทแต่คุณได้ปีใหม่ไม่น้อยกว่าแล้วก็เป็นแคปนะครับนี่ด้านในตัวนี้ก็เดี๋ยวทำความสะอาดให้นะครับนะโครงสร้างเป็นไงนะครับโครงสร้างเดิมครับนะทุกอย่างเดิมๆนะเหลือทำความสะอาดให้ในซอกตรงนี้ก็ทำความสะอาดให้ใหม่หมดนะครับด้านนี้นะครับเม็ดอาร์คเดิมครับนะคันนี้ไม่มีรอยแบบว่าชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนใครที่สนใจนัดเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้ติดต่อหาผมได้เลยนะครับนะหรือใครสนใจจองออนไลน์ไว้ก่อนได้นะครับเพื่อได้เป็นสิทธิ์ของพี่ก่อนนะส่วนมากนะครับรถที่บริษัทเรานะมาไวไปไวจริงนะต้องบอกเลยนะเดี๋ยวเปิดด้านไฟให้ดูนะว่าสวยแค่ไหนไฟท้ายผมชอบมากนะครับลูกกระบงลูกกระบะก็เดิมๆเหมือนกันนะคันนี้เดี๋ยวตรงเนี้ย นะขัดสีได้นะครับขัดสีออกได้หมดนะครับนะด้านท้ายมาดูกันนะครับลูกกระบะหรือว่าจะเป็นตัวไฟท้ายนี่บอกเลยว่าสวยนะสำหรับตัวไฟท้ายเขารีโวผมชอบมากไฟท้าย LED เป็นเลข3แบบนี้สวยมากแล้วดูในส่วนของแม็กไลเนอร์ด้านท้ายนะไม่บรรทุกหนักเหมือนกันนะครับคันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวทำความสะอาดนะครับลงแว็กเคลือบนะทุกอย่างสวยแน่นอนคันนี้นะด้านท้ายนะครับเดิมๆครับนะ นี่ฝาท้ายเดิมครับไม่มีแกะไม่ถอดครับแล้วก็สีเดิมนะครับนะสีเดิมคันนี้อาจจะใช้งานในต่างจังหวัดนะครับอาจจะมีรอยพวกคราบดินดงดินแดงนะครับต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้อยู่แล้วนะโครงสร้างเดิมๆนะคันนี้ใครที่สนใจ 549,000 บาทเท่านั้นนะครับสภาพดีทั้งคู่นะครับให้ดูเหลี่ยมสันตัวรถนะครับคันนี้ติ๊กเกอร์ด้านท้ายก็มี60 ปีโตโยต้าคันนี้เป็นรถปี 2022 นะครับด้านนี้มาดูโครงสร้างสักนิดหนึ่งนะครับโครงสร้างเดิมครับประตูเดิมๆแบบนี้นะเม็ดอาร์คด้านบนนะครับเม็ดอาร์คด้านบนก็ยังเดิมๆสภาพดีนะครับนี่นะคัดมาให้พี่ๆแล้วใครที่แบบอยากได้สีดำผมจัดมาให้แล้วนี่ถ้าเพจปี 2022 ขึ้นมาเพจเขาจะอยู่ตรงนี้แล้วตรงที่ประตูนะครับหัวน็อตเดิมนะไม่มีรอยขันทุกอย่างเดิมๆนะคันนี้มีลำโพงด้านหลังให้ด้วยนะกระจกนะตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบนะกระจกแท้เดิมทุกบานนะครับซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนคันนี้ 549,000 ตกผ่อน 9,000 กว่าบาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญาเดี๋ยวผมพาพี่ๆรับชมในส่วนของโครงสร้างแล้วก็ด้านหน้าตัวรถกันนะว่าเป็นยังไงว่าคันไหนสภาพเดิมมากนะแต่ผมบอกเลยว่าเดิมทั้งคู่นะเดี๋ยวผมพาพี่ๆรับชมกัน มาครับเดี๋ยวผมพาพี่ๆรับชมในส่วนของตัวห้องเครื่องทั้ง2คันเลยเดี๋ยวมาเริ่มที่คัน4ประตูก่อนคันนี้นะครับเครื่องยนต์นะครับเป็น GD Asian Boost เหมือนกันเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันทั้งคู่นะครับเครื่องยนต์ขนาดนะครับ 2,400 ซีซีเป็นเครื่องยนต์ดีเซลคันนี้ก็สภาพเครื่องยนต์ดีนะครับน้ำมันเครื่องไม่มีไหลเยิ้มเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ทั้งใหม่หมดทั้ง2คันแล้วก็แบตเตอรี่นะ CCA ต่ำเราก็เปลี่ยนให้แล้วก็ล้างสปาขัดเคลือบสีตรงไหนที่เก็บรายละเอียดเราก็เก็บให้นะไม่ได้ขายตามสภาพนะครับให้ดูระบบเบรก ABS ครบหัวน็อตเดิมไม่มีรอยแกะรอยขยับตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบนะแผ่นกันความร้อนสภาพดีไม่มีตกท้องช้างไม่กรอบไม่ร่อนที่คันนี้นะครับอาจจะดูแบบ สะอาดกว่าเพราะคันนี้ล้างน้ำเปล่าไปแล้ว1รอบคันนู้นยังไม่ได้ล้างเลยคันนี้คือเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้นะครับก็เลยมาถ่ายให้พี่ๆรับชมนะครับเพจนะถ้าเป็นตัวนี้ปี20นะเพจเขาจะอยู่ด้านตรงนี้นะครับเพจเดิมนะครับแล้วก็โลโก้ตาปั๊มมกอะไรทุกอย่างอยู่ครบ sealer ด้านนี้ก็ตรงนี้ก็เดิมๆนะครับซุ้มลงซุ้มล้อนะครับเดิมๆแบบนี้เลยแล้วก็เครื่องยนต์สภาพดีอันนี้ผมสตาร์ทรถให้พี่ๆรับชมอยู่นะครับคันหน้าเดิมครับ โลโก้ตาปั๊มตัว L ฝั่งนี้ก็โลโก้ตาปั๊มตัว R หรือจะเป็นตัวในส่วนของหม้อน้ำพัดลมเดิมนะครับหัวน็อตเดิมๆแบบนี้นะครับรีวิวให้ดูแบบละเอียดเลยมาพี่ๆเหมือนพี่ๆมาดูรถจริงกันได้นะด้านบนนะครับข้อคำเตือนระวังเม็ดอาร์คสติ๊กเกอร์เหรียญบาททุกอย่างอยู่ครบ sealer เดิมๆแบบนี้นะถ้าสนใจรีบติดต่อเข้ามานะแล้วก็คันนี้กันคันนี้เป็นตัวมิดนะครับ 2.4 เหมือนกันนะครับแต่เป็น cab นะแล้วดูสภาพเครื่องยนต์อันนี้คือยังไม่ได้ล้างน้ำเปล่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะมาแบบสดๆร้อนๆเลยเครื่องยนต์ก็นิ่งเหมือนกันนะคันนี้ไมล์30,000อันนี้ผมสตาร์ทรถให้พี่ๆรับชมอยู่นะไม่มีแบบโคลงเคงควันไหลอะไรนะทุกอย่างนะครับคันนี้สภาพดีสภาพเดิมนะระบบเบรก ABS มีมาเหมือนกันคันหน้าเดิมเหมือนกันครับนะโลโก้ฝั่งนี้ก็จะเป็นตาปั๊มตัว R ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัว L นะครับนะแต่ผมโฟกัสให้พี่ๆรับชมนี่เดิมทุกอย่างเหมือนกันหม้อน้ำพัดลมเดิมหมดนะครับนะแล้วก็ในส่วนของซุ้มล้อนะครับไม่มีการเคาะพ่นทำสีใดๆนะครับด้านบนฝากระโปรงเดิมๆแบบนี้นะครับนี่สภาพดีแล้วก็ด้านนี้นะครับเม็ดอาร์คข้อคำเตือนหรือว่าจะเป็นตัวในส่วนของสติ๊กเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบเลยยังมีอยู่นะครับตัวนี้หัวน็อตฝากระโปรงนะคันนี้นะครับเดิมๆนะแล้วก็ตาปั๊มโตโยต้ายังอยู่ครบนะใครที่สนใจไมล์น้อยๆแบบนี้ 39,000 โลเท่านั้นไมล์นะครับใครที่สนใจราคาต่างกันอยู่แค่ 40,000 บาทนะครับเรทผ่อนต่างกันอยู่ประมาณ800กว่าบาทเท่านั้นสนใจรีโวทั้ง2คันนี้นะครับติดต่อหาผมที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ 062-269-0550 นะครับหรือ add ไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลย ID Line นะครับ TOBPDA ตัวเล็กภาษาอังกฤษสามารถติดต่อหาผมได้เลยนะครับสนใจอยากเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้นะครับใครที่สนใจนะครับอย่าลืมติดต่อเข้ามานะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาพี่ไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเดี๋ยวเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตรถกระบะสวยๆแบบนี้ให้พี่ๆรับชมอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ